สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยจะมาแบ่งปันบอนซี่เพื่อนๆวันนี้มาแบ่งปันบอนซี่ไม่ได้มีคลิปหัวเรื่องอะไรเนาะวันนี้โอ้โหร้อน ป้าอ้อยก็เลยจะมาแบ่งปันบอนซี่เลยจ้ะวันนี้ป้าอ้อยก็เริ่มจากต้นที่หนึ่งเพื่อนๆต้นที่หนึ่งเพื่อนๆเห็นชัดไหมจ๊ะนี่เนาะป้าอ้อยใช้กล้องมุมนี้เพื่ออยากจะให้เพื่อนๆเห็นบอนซี่ของป้าอ้อยชัดๆเนี่ย อันนี้คือบันดาลทรัพย์ที่ป้าอ้อยบอกว่าบันดาลทรัพย์แพงจ้ะเป็นไซส์แม่พันธุ์มีแม่และลูกเพื่อนๆดูนี่ใบยาวแล่ม เนี่ยแล่ม นี่เห็นปะ สวยนะจ๊ะไม่ใช่ว่า ขี้เล่เลยเนาะเพื่อนๆนะเห็นไหม บันดาลทรัพย์ต้นนี้มีซ่องต้นจ้ะเพื่อนๆมีต้นแม่และต้นลูกป้าอ้อยขอที่200 บาทจะหมายแพงสวยแพงสวยอ่ะแพงดำ แพงดำสวยเลยจ้ะนี่เนาะเดี๋ยวก่อน นี่ได้เห็นชัดๆนี่เนาะ ชัดไหม นี่แหละจ้ะบันดาลทรัพย์จ้ะต้นที่หนึ่ง200 บาทวันนี้ค่ายปกตินะจ๊ะ มีค่าจัดส่ง70 บาท ต้นที่สองคือเศรษฐีริมนาคจ้ะเพื่อนๆจ้านี่ทรงใบใช่อย่างนี้เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆเนาะนี่จะได้เห็นทรงแบบสูงๆจะได้นั้น เป็นบอนใบกาบนี่แทงลอดไม้ให้ประจะแทงลอดไม้มาซี่ข้าวบันไม่ใช่เศรษฐีริมนาคต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่160 บาทจ้ะ เศรษฐีริมนาค อึ๊บ160นี่เศรษฐีริมนาคนะจ๊ะใครที่ยังไม่มีก็เอาไปสะสมนี่ ก่อนเคยแลเคยแพงอยู่นะจ๊ะ160 บาท และต้นนี้ มีนามว่า ท้าวจตุรพักษ์จะเพื่อนๆเห็นใบไหม ฝุ่นมันเปื้อนเพื่อนๆ
ใส่พวกน้ำปลาปลาทอดไก่อะ
ไม่ต้องได้แม่ไปปรุงเองนี่คือท้าวจตุรพักษ์นะจ๊ะเพื่อนๆจ้ามีลูกนะ น้องมีลูกแล้วซ่องต้นจะท้าวจตุรพักษ์นี่ เป็นบอนห้ายากบอนโบราณและเพื่อนๆพอแก่แล้วก็จะกัดซี่เหมือนพวกยักษ์กุเปรันพวกไอ้นี่แหละจ้ะเพื่อนๆป้าอ้อยข้อที่200 บาท ท้าวจตุรพักษ์มีลูกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า200 บาทเท่ากับได้ไป3 ต้น นี่เห็นไหมจ๊ะดูใบแข็งแรงกัดซี่เริ่มกัดซี่สวยแล้ว เขาจะกัดไปได้อีกนะจ๊ะเขาจะออกเป็นซี่ม่วงอันนี้ท้าวจตุรพักษ์อะเขาจะเน้นที่กระดูกกระดูกจะชัดแต่พวกยักษ์กุเปรัน มหายมยักษ์มันจะ เน้นที่เมสซี่แต่อันนี้เขาจะเน้นที่กระดูกนะจ๊ะ ต่อไปต้นนี้คือไก่สวรรค์จ้ะ ไก่สวรรค์ซี่แบบนี้เลยนะจ๊ะซี่แบบจัดจ้านในย่านนี้แบบนี้เลยนะจ๊ะคือกัดซี่เต็มที่แล้วใส่แม่พันธุ์ไก่สวรรค์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทจ้ะ ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะนี่กัดซี่ชัดเจนขนาดนี้แล้วนี่อยู่ในกระถาง5 นิ้วและ6 นิ้วจ้ะเพื่อน บอนซี่ป้าอ้อยเนาะ และต้นนี้ก็คือเป็นบอนซี่ที่ป้าอ้อยโอ้ย <laughs> ค่ายดี มันเริ่มก้อนเลยอันนี้คือเท้าพันตาโอ้ยไปเกี่ยวกับเข้าอีกแล้วนี่ เพื่อนๆเห็นชัดไหม พี่ป้าหนาอาของป้าอ้อยอันนี้คือเท้าพันตาให้ดูต้นนี่ เท้าพันตากระถางนี้ใส่แม่พันธุ์ใหญ่ขนาดนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาท เท้าพันตานะจ๊ะให้ดูเนาะนี่เท้าพันตาอันนี้คือแก้จัดแล้วนะเพื่อนๆ250 บาท ใครไม่เอาไม่ว่านะจ๊ะ อันนี้คือแก้จัดแล้ว250 บาทเท้าพันตา นี่ให้ดูไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็ใบดงอย่างนี้อยู่นอกตู้นะจ๊ะนี่ให้ดูเห็นไหม ชัดนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะนี่เท้าพันตา250 บาท ต้นนี้ ต่อไปต้นนี้ ดึงก็ อันนี้มันจะมีซ่องต้น ได้หลักใบอันนี้แหละถูกเลย ข้อดึงนะอันนี้คือพญาพันหวังเพื่อนๆป้อยปลูกเองแหละมันลึกแล้วก็แงดไปก็แงดมาไม่ใช่ <laughs> นี่เพื่อนๆมันไม่ได้แงดหรอก ใบไม้มันออกไงมันไปอยู่นอกไอ้นี้ป้าอ้อยก็เลย ไอ้นี้ไว้ผูกไว้ อันนี้คือพญาพันวังจ้ะเพื่อนๆจ้าพญาพันวังนี่ใบหงิก ใบอย่างนี้แล้วนะจ๊ะทรงแบบนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่250 บาทเหมือนกันอันนี้มีซ่องต้นนะจ๊ะเพื่อนๆพญาพันวังนี่มีซ่องต้นนะ250 บาท ใส่แม่พันธุ์ใครจะรับคู่ รับไปได้เลย เท้าพันตาและพญาพันวังนี่กระถางอันนี้กระถาง8 นิ้วนะจ๊ะนี่ เห็นไหมตรงมาตรงกลางกล้องไหม ตรงเนาะ250 บาทจ้ะ เดี๋ยวป้าอ้อยเอาเก็บก้อน ต่อไป กระถางต่อไป อันนี้บอนนอกตู้นะจ๊ะไม่ได้อยู่ในตู้ อันนี้พญานาคราชจ้ะเพื่อนๆกอหญ้าอย่างนี้เลยอยู่กระทั่ง8 นิ้ว ให้ดูโคน กอหญ้าอย่างนี้เลยนะจ๊ะพญานาคราช โอ้ยเหนื่อยเดิมจริงเนี่ยนะจ๊ะเนี่ยเห็นปะเขาเพิ่งจะเริ่มโตแล้วมันก็ไม่ได้เริ่มโตหรอกมันก็คือใสเป็ดซ่านั่นแหละเพื่อนๆโตมานานแล้วนี่แตกใบไม้ตะมุตะมีไปหมดก็มันตั้งเนี่ยข้างนอกเนี่ยมันโดนแดดเพื่อนๆเห็นแดดปะ <laughs> ก็บอกว่า อยู่หน้าบ้านป้าอ้อยก็เลยมาค่ายนี่แหละจ้ะพญานาคราชกอนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่400 บาทจ้ะเพื่อนๆจ้ากอธรรมชาติกอแน่นแบบนี้เลย ข้อที่400 บาทเนาะ พญานาคราชไม่ใช่พญานาคราชนาคราชเฉยๆถ้าพญานาคราชเป็นบอนกาบพูดผิด นาคราช นาคราชนะจ๊ะอันนี้คือนาคราชนะ นาคราช400 บาทกระทั่ง8 นิ้วจ้ะ นาคราช กับ400กระทั่ง8 นิ้วเนาะ นี่ฟอร์มกอ ฟอร์มกอจริงๆนี่กอดุๆนี้เลยนะจ๊ะ400 บาท แล้วก็ต้นนี้คือคุณซี่โคชคงโอ้โหไม่นักอย่างนี้ อันเนี้ยเห็นปะมันไม่ใช่ใบเหี่ยวนะใบมันเป็นอย่างนี้เองเนี่ยบอนนอกตู้นะจ๊ะเนี่ยเริ่มกัดซี่เริ่มอันนี้แล้ว ป้อยต้องเอาเชือกผูกไว้ถ้าไม่ผูกมันแบะลงอย่างเงี้ยจ้ะแล้วเดี๋ยวใกล้มันชอบจิกเนี่ยเพื่อนๆอันนี้เลย กอแน่นๆแบบนี้เลยนี่แน่นกว่านาคราชอีกให้ดูเห็นปะจ๊ะนี่ให้ดูกอนี่เห็นปะจ๊ะ บอนนอกตู้จ้ะเพื่อนๆจะซาละรู้แบบนี้ละใบ <laughs> ใบแบบนี้เลยเอาที่รับได้แล้วแต่เนี่ยเพื่อนๆเอาไปตัด จัดทรงเอาเองเพื่อนๆป้อยก็ลูบไว้งั้นแหละไม่งั้นใบมันแบะลงข้างๆอย่างเงี้ยใกล้มันชอบจิก แล้วดีดูเนี่ยลูกขึ้นเต็มหมดเลยรอดให้ป่ะจ๊ะ กระทั่งนี้ใครจะรับป้อยข้อที่450 บาทจากคุณซี่โคชคง อันนี้คุณซี่โคชคงนะจ๊ะไม่ใช่ไอ้นี้นะไม่ใช่ไก่ทองประเสริฐนะจ๊ะนี่ เขาจะกัดเหมือนหกโล่งแต่ว่ามันจะเป็นสีแดง โคชคงอันนี้ป้อยข้อที่450 บาท กระทั่งใหญ่กว่าต้นหน้ากว่านาคราชจ้ะ โคชคง450อยู่กระทั่ง8 นิ้วนะจ๊ะ อันนี้8 นิ้วเนาะนี่8 นิ้วจ้ะนี่450ต่อไป สุโขทัย เพื่อนๆสุโขทัยอันนี้คือหัวเดียวนะอันนี้กอธรรมชาตินะจ๊ะได้ซี่ต้นจากป้าอ้อยเลี้ยงหนึ่งต้นที่ยังใบเป็นใบแบบนี้อยู่อ่ะแล้วก็เลี้ยงมาจนเนี้ยใบได้ซี่แบบนี้เนี่ยขึ้นมาซี่ต้นเนี่ยป้าอ้อย เนี่ยให้มาใกล้กัดจิกไปหน่อยเดี๋ยวมัน เนี่ยกอนี้มี1 2 3มี5ต้นเพื่อนๆอันนี้กอธรรมชาตินะจ๊ะหัวใหญ่เนาะเพื่อนๆนี่ใกล้มันจิกนะเห็นปะ <laughs> จึงเดี๋ยวบอกว่า ต้องลบมุมไว้ป้าอ้อยตั้งทางหน้าบ้านไง เนี่ยอันต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สุโขทัยนี่ข้อที่350 บาทจ้ะเพราะว่ากอเขาจะ น้องน้อยเล็กกว่า แต่ก็เป็นบอนเก้าแต่ก็ข้อโทษด้วยนะเห็นปะใกล้มันจิกของป้าอ้อยมันจิกจริงๆก็ตั้งอยู่หน้าบ้านว่าจะไว้โชว์นะแต่มันไม่มีอะไรจะค่าย350 นี่นะจ๊ะสุโขทัยเพื่อนๆมีทั้งหมด5ต้นอันนี้กอธรรมชาตินะ1 2 3 4ต้นขอโทษอันนี้มันไม้นับไปได้ นี่นะจ๊ะไก่มันจิกไปหน่อยนึง350ต่อไป กอนี้มีคนซื้อวะเนี่ย <laughs> ลองเอามาค่ายอ้าวเพื่อใครจะสะสมอันนี้เพิ่งขึ้นเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ไปย้ายมาจากกระถางแตกเพื่อนๆ <laughs> มันก่อสวยดีอันนี้ไม่ใช่สาวหน่อยป้าแป้งนี่ดูใกล้กิน <laughs> ใกล้มันจิก ไม่ใช่สาวหน่อยป้าแป้งนะจ๊ะอันนี้เขาเรียกท่มยาป้าแป้งนะเพื่อนๆถ้าสาวหน่อยป้าแป้งมันจะมี จุดแดงๆขาวๆเนี่ยเต็มไปหมดแต่ถ้าท่มยาเนี่ยมันมีน้อยมันมีแบบนี้แหละมันมีแค่นี้จ้ะ เห็นป่ะบางอันมันก็จะไม่มีด้วยซ้ำไปจุดแดงๆอันนี้เขาเรียกท่มยาปะแป้งจ้ะเพื่อนๆจ้านี่เห็นไหม นี่พอแก้แล้วเม็ดเขาจะเป็นสีชมพูอย่างนี้ อันนี้ตะมุตะมิอย่างนี้นี่ เนี่ย กอธรรมชาติคือแบบทิ้งขว้างไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปยกมาเพื่อนๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาท อย่าไปมองข้ามนะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครมีนะ ท่มยานะจ๊ะเพื่อนๆจ้า200 บาท เอาไปโลดแล้วป้าอ้อยก็ไม่มีเลยนะเนี่ย มีแค่นี้แหละ มีแต่เศร้าน้อยป้าแป้งค่ายไม่ได้คุณนาให้มาอันนี้ท่มยาจ้ะ200 บาท ก่อตะมุตะมินี่ คือแบบเลี้ยงทิ้งเลี้ยงนี่ให้ดูกอแน่นมากเนี่ยกอแน่นเหมือนอันนี้เลยคุณซี่โคชคงแน่นเหมือนนาคราชเนี่ยคือบอนหัวจ้ะเพื่อนๆ200 บาทท่มยาป้าแป้ง ยก มาถาดสุดท้าย ถาดสุดท้ายก็คือ อันนี้อะไรเนาะ
ต่อไฟเลยเปล่า
ฮะ
ต่อไฟเลยไหม
เดี๋ยวค่อยถามอันนี้เงินแสนจ้ะเพื่อนๆจ้าเงินแสนต้นนี้ ต้นใหญ่ใส่แม่พันธุ์เลยเพื่อนๆนี่เงินแสนเงินแสนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200วันนั้น250นี่ใครอ่ะ230เพื่อนๆข้อที่230เงินแสน230นี่ เอาไปตั้งโชว์ได้อันนี้มีต้นเดียวนะจ๊ะแต่ใบดกบอนนอกตู้นะป้าอ้อยเลี้ยงไว้นอกตู้นะจ๊ะเพื่อนๆไม่ใช่ในตู้230 บาท ยักษ์ปักลั่นเพื่อนๆยักษ์ปักลั่นไซส์นี้เห็นปะจ๊ะนี่ด่างสวยๆเห็นไหม เห็นเนาะ นี่250 บาทจ้ะยักษ์ปักลั่น250 บาท 250ใส่แม่พันธุ์ใส่ตั้งแม่แล้ว เนี่ย เพื่อนๆได้ไปก็รับรองเอาไปขยายพันธุ์ได้เลย แล้วก็ด่างสวยขนาดนี้ โอ้โหเนี่ย มันขี้เล่ตรงไหนกันเชียวนี่250 บาทดูโคนต้นให้เทียบเนี่ย ใหญ่กว่าไอ้นี้ตั้งเยอะ บอนซี่ป้าอ้อยรับรองไม่ต้องกลัว ใหญ่ทั้งหมด อันนี้ซับภูมิพ่นฟอร์มก่อนนี่มันปลายนะเพื่อนๆเห็นปลายปลายเรื่องเนี่ยเรื่องนะแต่เผอิญเนี่ยบ้านป้าอ้อยฝุ่นมันเยอะเนี่ยแล้วก็สีแดง ปลายสวยปลายแดงปลายเรื่องชัดแล้วนะจ๊ะฟอร์มกอให้มาจ้ะ ซับพูนพ่นอันนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทกอนี่ ปลายเรื่องแล้วนะเพื่อนๆเห็นชัดไหมเนี่ยปลายเรื่องปลายแดงหมดแล้วนะ บอกแล้วพอโตไปมันจะปลายบอนปลายนะเพื่อนๆหน้าหนาวอ่ะ เขาจะไม่ค่อยปลายปลายเขาจะรุดเพื่อนๆเดี๋ยวพอเข้าสู้น้าฝนน้าร้อนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มปลายเหมือนเดิมนี่พออากาศวันนั้นป้าอ้อยมาค่ายจะไม่ค่อยปลายขึ้นมาเนี่ยพออากาศเริ่มร้อนนี้รอดไหม้ออกมาเนี่ยปลายเรื่องปลายแดงขึ้นมาแล้ว นี่แหละเอา180 บาทเพื่อนๆซับพูนพ่น180 บาท นี่ ฟอร์มกอนะจ๊ะมีซี่ต้นห้าต้นเนี่ยซับพูนพ่นนี่ บอกแล้วถ้าอากาศร้อนเข้าใจนี้ อ้าวอันนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเพื่อนๆผู้เฒ่าเฝ้าเรือนมีลูกหนึ่งต้นป้าอ้อยข้อที่230 บาทผู้เฒ่าแท้นะจ๊ะผู้เฒ่าไทยแท้เรานี่นะจ๊ะ230แล้วก็หนุมานคว้างคว้าน ใบใหญ่มากสวยมากเป็นบอนมีแข้งนะจ๊ะหนุมานคว้างคว้าน280 บาท ต้นใหญ่ไฟกระพริบเพื่อนๆนี่นะจ๊ะหนุมานคว้างคว้าน280 บาทยังเป็นบอนที่ ไม่มีอยู่น่าจะเป็นจดทะเบียนไม่อะแต่ก็เป็นบอนที่ไอ้นี้นะจ๊ะ ต้นเนี้ย ต้นนี้เมื่อกี้อย่างท้องมาแม่ๆดูเข้ามา ชื่ออะไรนะ พูด มงคลปฐมใช่ นึกมาอยู่แมบๆชื่อมงคลปฐม มงคลปฐม อันนี้ข้อ300 บาทเพื่อนๆเพราะอันนี้คือบอนหัวของเข้าเองเลยนี่เพื่อนๆเห็นนอปะ นอเขี้ยวตรงนี้นอเขี้ยวตรงนี้เนี่ยบอนด่างบอนปลายแบบนี้นี่ บอนนี้อายุ2 ปีแล้วนะจ๊ะคนค่ายบัก2 ปีไม่เคยหรือไม่เคยทำอะไรเลยเลยเนี่ยจากปลูกต้นเดียวก็เป็นกอแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวอันไหนใบเรื่องป้าอ้อยจะดึงออกนี่ไง เนี่ยเขามีนอแล้วนะจ๊ะ ดึงออกเนี่ยเขาด่างด่างทุกอันเพื่อนๆด่างดุด่างสวยนี่เห็นไหมปลายเขี้ยวปลายเรื่องมงคลปฐมกระถางนี้300 บาทจ้ะเพื่อนๆจ้า เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆ บอนซี่ฟอร์มกอและไม่กอบ้าง เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะจ๊ะเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้บอนซี่ก็ โทรหรือ add ไลน์หาป้าอ้อยได้เลยที่เบอร์โทร 0981313432 เบอร์นี้ตลอดเวลาป้าอ้อยไม่เคยเปลี่ยนเบอร์จ้ะ โทรมาได้เลยนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะที่ให้การสนับสนุนป้าอ้อยตลอดมาเลย วันนี้ป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะคิดอะไรก็ให้สมปรารถนาวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า